กับสวัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้อยู่ในเกม FC Mobile เป็นคลิปสั้นๆ มาสุดกิจกรรมแล้ว เปิดทิ้งทวนไม่ทิ้งทวนดิ เส้นทางลูกผู้ชาย ผมจะไม่เอามัดเค มา100 ถึง 105ขายไม่ได้ ทิ้งทวนทิ้งทวน วัดดวงกับตัวเองหน่อย100,000ไป มับเข้าให้ ฝรั่งเศสเอสที อินเตอร์ ไอ้นั่นน่ะ มาร์ติเนสไอ้ไม่ใช่ตุลามนี่หว่า ตุลาม102นี่แหละของเท่104 ถึง 107มาหลังๆมาดวงไม่ดีแล้วเปิดได้แต่อะไรก็ไม่รู้ มาคลิปสั้นๆเดี๋ยวมันจะยาว ขอ2 แสงพอหนึ่งแล้ว หนึ่งแล้ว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  สองไปร่ำร้องหรือร่ำให้ มา โอ้ โอ้เวียด104เฮ้ยเฮ้ย106เฮ้ย 106ก็ยังดีก็ยังดีก็ยังดี นึกว่า104โอเค คลิปสั้นๆแค่นี้แหละ ไปแล้ววู้ฮู้